อย่างหน้าปัง สวัสดีค่ะวันนี้ เมื่อนี้ลงมาทงมาทงมาทา มาหาหน่อไม้หน่อมี หวยหน่อมีบ่มีเดี๋ยวมีแต่หน่อไม้ หาเบิ่งอยู่ก่อไฟ ใส่เนาะเห็นอยู่บ่เท่า
ฮะ
บุยเออมีอยู่
มีอยู่พอได้แกงอยู่
เออ อย่าอย่านั่งคุกเข่าเด้อนี่ล่ะน้ำนี่ล่ะมันอันนั้น
เออ น้ำมันแห้งแข็ง
พุ่น
มึงแน่กอเสือมาเลย
เนาะ เออ นอบักใหญ่
อุ๊ย กอเสือยังค่ะ
เห็นไหม ลืมเห็นบ่ ลืมเบิ่ง สับ วันนี้มาสับหน่อไม้ไปกินค่ะ มาทงหน้า หน้าแม่เตี่ย พูด โอ้ นอบักใหญ่ นอเดียวกับแกงอิ่ม <laughs> โอ้ ปวดอ่ะเบ้ย
แกง
มาเลยค่ะ
ตาราง
พี่ เมื่อนี้เขามาหาหน่อไม้ไปแกงค่ะ วันนี้
นี่
ลงทงลงทา
ฮะ
มีอีกบ่
เรื่องน้ำด้วย
เอ้ย นี่มีอีกอยู่ อีกหนอหนึ่งนี่ เอาสับเอาสับ เอามองเห็นไหม
ฟังนี้
สับหน้าปัง
หนีจากเสียม หนีจากเสียม
<laughs>
โอ้
โอ้ยเดี๋ยวจอมกวนนะ ปวด ปวด สัวสัว นี่ มีเบ
ปันไดอ่า
ยปันไดสองนอนะ
ไปเบิ่งอีกก่อนจะล่างก่อน
ไปอ้อม อ้อมใต้ <laughs> น้ำ
บ่อ้อมก็ได้ดอก
ตัวนี้คือน้ำดีใช่ไหม
น้ำคุ้มคือหยังเนาะ
เนาะ เอ้ย กอเดียวก็ได้หลายนออยู่เนี่ย ได้พ่อแกง
มัน มาใหม่มันฟานออก
เออ เฉพาะเป็นอันขันไปอัน เฮ็ดอันนั้นก็ได้หลายปุกเนาะ
ฟานออก
มันสั้นลกไปได้อยู่
ทำไมทำไม
มันเด้อกอไผ่เพิ่น
ไม่ถึงทางนี้
เฮ็ด เฮ็ดเผิงท่ามกับบ่มี คือบ่มีตะโกะตะเกะอยู่น่ะ หาหน้าปังอีกกัน ปัง ได้ปะ ปังไปขับ ลงไปขับมาให้แม่ไป พูด
จักคือเขาสั่นบ่
หาหน่อไม้ ไปจังใดมาจังใด เห็นแต่ก้นจูดกูดอยู่เบิ่งเนี่ยสู
ไปใช้เอาถอเว้ยบัดท่าก้น
มามาโยนมาเลย นี่ ได้สามสี่นอละค่ะ เดี๋ยวไปแกงแรกนี่มัน
พ่อที่เนาะ
พ่อละละเถ่า
ก็ไปแกงนั่นแหละ
นี่ผู้ป้ามา ป้ามาสับ สองสาม สี่นอ เดี๋ยวไปหา
หายานั่งไปแกงมาจ้ะ
ไปเอายานั่งกันฮะ ไปฮะ ออกไปเลย
เออ
สำนึกกับพ่อแกงอะละ ไปไล่กัน
แกงปันได
เต็มตู้อยู่ ไป
อยากมาเอา
ไปลูก นี่แน่ นาปัง
ไปไปนะ
ข้ามไปเลย ข้ามมาหก หาหน่อใหม่หน่อมี หาหน่อใหม่ไปแกงแรง เอามุดไป โอ้ยเห็นหอดดัก
ใช่บ่
หน้าปังก็ได้ <laughs> เราใบยานั่งกันเนาะ เอาไปใส่แกงน้ำใหม่
แม่นอยู่เดี๋ยวนะ
แม่นอยู่นะครับ
แม่น
เออ
แม่นอยู่แต่เดี๋ยวนะ
นี่แหละ เอายานั่งไปใส่แกงน้ำใหม่
มันบ่คัดให้ฟ้องเลย
เออ <laughs> นะขึ้น ขึ้นยุกกอันยุค่า มันมันเกี่ยวขึ้น ใบย่านางนะคะ ใบย่านาง มื่อนี้มาเก็บหน่อไม้มาหาหน่อไม้ หายานางได้ไปเก็บยอดขี้เหล็กน้ำค่ะ เก็บไปแกงแรก นี่ บ่ตายเอาหนาผู้เก็บดอก เดี๋ยวสิสงวนลิขสิทธิ์
ว้าว
<laughs> สิติดสงวนลิขสิทธิ์
จังหวะเลยก็
<laughs>
เก็บบ่ได้
เป็นอย่างดัก
ทายบ่ได้
ผู้ผ้าหา ไปเก็บแต่อันเฮ็ดหลาย มาลงทงลงทานะ นี่แต่อย่านั่งนะพี่น้องมึงเนี่ยโอ้ งามครับ ที่ นี่มันมันเคี้ยมัน เปื่อยขึ้นมันเกี่ยวขึ้นกับโคกใหม่ โอ้ หดเอา หน่อยๆก็เขียวดอก เนาะเถ่า หน่อยๆก็เขียวดอกเนาะมันงาม อืม นี่นะ แต่ยานั่ง บ่เคยอยู่ทางนั้นเฮาเด้ อ่ะซ้ำนี่ก็พอละ พอดี พูนทงไฮทงหน้า ปลาข้าวโพด ลมว้อยว้อย อากาศดีค่ะ ร่มเย็นสบาย เปิด ทางเขา โอ้ทางเขาเถียงเพิ่น เถียงแม่เรื่องพ่อตา มาเห็นน้ำเพิ่น มาหาหน่อไม้มาหาเก็บหน่อไม้หาเก็บผักขี้เหล็กไปแกงแรก เอาหอดใบยานางน้ำ จ้ะ มาเอาหัวไข่พร้อมมันมาเลย โอ้ มาทงมาทาก็ได้ทุกอย่างทุกแนว เอาเท้าเอา <laughs> หัวไข่กอบักไงหนึ่งสามสี่กออยู่นี่ มีแต่กอยังไง ปวด กระลัก เหล่าเอาเงา <laughs> ขี้ไข่ <laughs> ว่า คือว่าเอาขาขางมันกอดกว่า เออ เหยียบมันเก่าไปสักก่อน ปึ๊บปึ๊บโอ้ย ว่าแล้วบ่ เอาตามนี้นะ โอเค พูดน่ะได้ หัวไข่ก็ได้ ใบยานางก็ได้ <laughs> ใบยานางก็ได้ <laughs> บางได้ค่ะสวนข้าวโพดเพิ่นกำลังสิใหญ่ เด็กบ่กี่อาทิตย์ก็ได้กินแล้วล่ะเพิ่นกำลัง พวกหัวมัน เพิ่น สูบน้ำ เข้า หน้า เพิ่นสูบน้ำเข้าหน้า เพิ่น ไหลตัวตัว หน้าที่มาดำมือนั่น แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง ดำแล้วสองมือก็แล้ว เพิ่นพากันเฮ็ด นี่ ข้าวโพด ข้าวโพดที่เพิ่นเก็บไปขายแล้ว เหลือซ้ำนี่ แห้งเบิดล่ะเบิดละเดี๋ยวนี้ นั่นน่ะ คนน่ะงามงาม คนน่ะ ข้าวโพดก็งามค่ะ จักหน่อยก็กลับแล้วค่ะ พอดี คลิปนี้ก็ ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ยุพินชาแนลด้วยนะคะ มาอยู่ตรงนี้ ตรงป่าข้าวโพด <laughs> แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ